สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อ และสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะมาทำคลิปเกี่ยวกับด้านความเชื่อเรื่องต้นกวักมรกต ที่กำลังออกดอก ซึ่งเป็นไม้มงคล ที่ควรปลูกไว้ติดบ้านนะคะ หากใครยังไม่มีไปซื้อหามาปลูกติดบ้านไว้ได้เลยค่ะ ดอกกวักมรกตจะเริ่มออกดอก เริ่มบาน ช่วงเดือนมีนาคม ถึงเมษายนนะคะ หรือ ช่วงฤดูร้อนโดยกาบดอก ด้านนอกที่คลุมฝักไว้ จะค่อยๆหลุดออกมา แบบนี้นะคะ และดอกชั้นใน จะยาวประมาณ 5-10 เซนติเมตร ตามความเชื่อของคนไทยเชื่อกันว่า ต้นกวักมรกตออกดอกจะให้โชคลาภอีกด้วยนะคะเพราะ ต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้มงคลค่ะ ส่วนใครๆอีกหลายคนสงสัยว่า กวักมรกตมีกี่ใบจะให้โชคและจะโชคดี เชื่อกันว่า หากมีจำนวนใบ 19 ใบ 21 ใบ จะช่วยเสริมทรัพย์ทางการเงินนะคะ คลิปนี้ ถือเป็นความเชื่อ เฉพาะบุคคลค่ะ ถ้าเห็นใบ ออก 19 ใบหรือ 21 ใบนั้น ก็ให้หาด้าย หรือริบบิ้นสีแดงมาผูกรับโชค รับทรัพย์ทางการเงินได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่บ้านไหน ที่มีใบ 19 ใบหรือ 21 ใบหรือออกดอกก็จะมีโชครับทรัพย์ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ไม่มากก็น้อยและจะมีเงินไหลเข้าไม่ขาดมือมาตลอดปีเลยนะคะ ซึ่งต้นกวักมรกตของคิตตี้จัง Channel ในวันนี้ ออกดอกในกระถางนี้ทั้งหมด 4 ดอก คิตตี้จัง Channel เลยได้ทำขันห้านะคะ แบบนี้นะคะ ขันห้าวันนี้จะนำใบตองทำเป็นกรวยมาด้วยนะคะ แล้วก็เตรียมหาริบบิ้นสีแดงเลยนะคะ เพื่อที่จะมาผูกให้ดอกทั้งหมด 4 ดอกในกระถางนี้ เพื่อเป็นการรับโชครับทรัพย์แบบปังๆเลยนะคะ พร้อมทั้งจุดธูปอีก 9 ดอกค่ะ ผูกริบบิ้นแดงเพื่อขอขมาขอโชคลาภทำขันห้าเพื่อขอขมาขอโชคลาภตามความเชื่อ ซึ่งการจุดธูปก็จะมีคำกล่าวตามนี้นะคะ นี่นะคะ ผูกโบทั้งหมด 4 ดอกค่ะ แล้วเราก็เตรียมขันห้านะคะ พอแต่งองค์ทรงเครื่องให้สวยแล้วผูกโบแดง รับโชครับทรัพย์แล้ว เราก็ทำขันห้านะคะ ขันห้าเพื่อขอขมานะคะ วางตั้งไว้ตรงหน้านี้ค่ะนำขันห้าตั้งไว้ตรงหน้าต้นมรกตทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อเป็นการกราบขอขมาโชคลาภเงินทองเข้าสู่ภายในบ้านเราค่ะ พอเราได้ตั้งขันห้าต่อหน้าต้นมรกตกวักมรกตแล้วนะคะ เราก็จุดธูปทั้งหมด 9 ดอกนะคะ เพื่อตั้งนะโม 3 จบแบบนี้นะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วท่องตามด้วยอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ ท่องทั้งหมด 3 จบนะคะ ใครจะท่อง 7 จบ 9 จบ หรือมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เอ่ยชื่อ นามสกุลของท่านนะคะ บ้านเลขที่ ขอเปิดโชค เปิดลาภ เปิดทรัพย์ทางการงาน ทางการเงิน ให้ไหลเข้ามาไม่ขาดสายทุกทิศทุกทางด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุนะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อกล่าวเสร็จเราก็ปักธูปไว้ที่กระถางในลักษณะนี้ระวังจะโดนใบกวักมรกตด้วยนะคะ เป็นอันเสร็จพิธี สำหรับตอนผูกผ้าแดง เราสามารถพูดแบบนี้ได้เลยนะคะ ขอให้เงินไหลมา เข้ามา ไม่ขาดสาย ไม่ขาดไม้ขาดมือ ไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง หรือเราจะพูดว่า ขอให้เปิดโชคลาภเปิดทรัพย์ทางการเงินการงานให้ไหลเข้ามาไม่ขาดสายทุกทิศทุกทางด้วยค่ะ เวลาผูกให้พูดแบบนี้ทุกดอกเลยนะคะ ส่วนธูปหมดแล้ว เราก็นำขันห้าปักไว้ที่ต้นมรกตได้เลยค่ะ อย่านำออกนะคะ ลองทำดูค่ะ จะเป็นการเปิดขอโชคลาภเงินทองนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ท่านจะได้รับค่ะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเช่นกันค่ะ ลองทำดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel